ช่อง SR Motor ช่องของคนรักมอเตอร์ไซค์ตัวจริงวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับสัตว์ร้ายแห่งสนามแข่งที่ขึ้นชื่อว่าโหดที่สุดคันหนึ่งของโลกกับ สองพันยี่สิบหก Kawasaki Ninja H สอง อาร์ มอเตอร์ไซค์ระดับไฮเปอร์ไบค์ที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อถนนสาธารณะ แต่เกิดมาเพื่อทำลายสถิติและขีดจำกัดของมนุษย์ตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นรูปร่างของ Ninja H สอง อาร์ ปี สองพันยี่สิบหก ต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์แต่มันคือผลงานวิศวกรรมระดับอากาศยาน fairing รอบคันออกแบบด้วยหลักอากาศพลศาสตร์ขั้นสูงมีปีกวิงเล็ตคาร์บอนไฟเบอร์ขนาดใหญ่ที่ช่วยสร้างแรงกดมหาศาลในความเร็วสูงเพื่อให้ล้อหน้ายึดติดกับพื้นสนามอย่างมั่นคงทุกองศาของตัวรถดูดุดันเหมือนสัตว์นักล่าที่พร้อมจะพุ่งเข้าฉีกทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้าสีตัวถังแบบกระจกเงาสีเงินสะท้อนแสงเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตระกูล เอช สอง ที่มองกี่ครั้งก็รู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ธรรมดา และในปี สองพันยี่สิบหก คาวาซากิยังปรับปรุงรายละเอียดงานคาร์บอนให้เบาขึ้นและแข็งแรงขึ้นเพื่อรองรับสมรรถนะที่โหดกว่าเดิมหัวใจหลักของ สองพันยี่สิบหก Kawasaki Ninja H สอง อาร์ คือเครื่องยนต์ซูเปอร์ชาร์จ สี่ สูบเรียงขนาด เก้าร้อยเก้าสิบแปด ซีซี ที่คาวาซากิพัฒนาขึ้นเองทั้งหมดตั้งแต่ใบพัดซูเปอร์ชาร์จไปจนถึงระบบอัดอากาศที่สามารถส่งแรงดันอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีอาการรอรอบกำลังสูงสุดของรุ่นนี้ยังคงอยู่ในระดับที่น่ากลัวมากกว่า สามร้อยสิบ แรงม้า และสามารถเพิ่มได้ถึงประมาณ สามร้อยยี่สิบหก แรงม้าเมื่อใช้แรมแอร์ตัวเลขนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขบนกระดาษแต่มันคือพลังที่ทำให้ Ninja H สอง อาร์ สามารถเร่งจากศูนย์ไป หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาไม่กี่วินาทีและความเร็วปลายที่ทำได้เกินกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในสนามแข่งระดับโลกเสียงของเครื่องยนต์ซูเปอร์ชาร์จที่หวีดร้องผสมกับเสียงท่อไอเสียคือเสียงที่ทำให้คนทั้ง pit lane ต้องหันมามองทุกครั้งที่มันถูกสตาร์ทขึ้นมาในส่วนของโครงสร้างตัวรอเรือถอถุง สองศูนย์สองหก Ninja H สอง อาร์ ใช้เฟรมถักเหล็ก trellis frame ที่ออกแบบมาให้รับแรงบิดมหาศาลจากเครื่องยนต์ได้อย่างมีเสถียรภาพสวิงอาร์มด้านหลังเป็นแบบแขนเดี่ยวที่ทั้งสวยงามและแข็งแรงช่วงล่างจัดเต็มด้วยโช้คหน้าและหลังจากโอลินที่ปรับเซตมาเพื่อการใช้งานในสนามแข่งโดยเฉพาะให้ความนิ่งในความเร็วสูงและการตอบสนองที่แม่นยำในทุกโค้งระบบเบรกก็ไม่ธรรมดาด้วยดิสเบรกคู่หน้าและคาลิปเปอร์สมรรถนะสูงที่สามารถหยุดพลังระดับหลายร้อยแรงม้าได้อย่างมั่นใจแม้ในความเร็วสูงมากระบบอิเล็กทรอนิกส์ของ สอง พันยี่สิบหก Kawasaki Ninja H สอง R ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่แสดงให้เห็นถึงความล้ำสมัยไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการยึดเกาะขั้นสูงที่ปรับได้หลายระดับระบบควบคุมการลื่นไถลระบบ Engine Brake Control และชุด อี ซี ยู ที่ออกแบบมาเพื่อการใช้งานในสนามโดยเฉพาะทุกอย่างถูกสร้างมาเพื่อช่วยให้นักขี่สามารถควบคุมสัตว์ร้ายตัวนี้ได้อย่างปลอดภัยมากที่สุดแม้ว่ามันจะยังคงต้องการทักษะระดับสูงมากก็ตามหน้าจอแสดงผลเป็นแบบดิจิทัลที่เน้นข้อมูลสำคัญสำหรับการขี่ในสนามเช่นรอบเครื่องยนต์ความเร็วตำแหน่งเกียร์และข้อมูลการทำงานของระบบต่างๆทั้งหมดนี้ทำให้ Ninja H สอง R ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์สำหรับทุกคนแต่มันคือของสะสมและอาวุธลับของนักแข่งและนักสะสมระดับโลกในเรื่องของราคา สองพันยี่สิบหก Kawasaki Ninja H สอง R ต้องบอกตามตรงว่าไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ที่มีการจำหน่ายทั่วไปในโชว์รูมและไม่สามารถจดทะเบียนใช้งานบนถนนได้ราคาจำหน่ายในตลาดโลกอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน ถึง หกหมื่น ดอลลาร์ ซึ่งถ้าคิดเป็นเงินไทยจะอยู่ราวๆประมาณ สองจุดศูนย์ ถึง สองจุดสาม ล้านบาท โดยยังไม่รวมภาษีนำเข้าและค่าใช้จ่ายอื่นๆ ซึ่งในความเป็นจริงแล้วหากนำเข้ามาในประเทศไทยราคาอาจพุ่งสูงเกิน สาม ล้านบาทได้ไม่ยาก และที่สำคัญคือผู้ที่จะได้ครอบครอง Ninja H สอง R ต้องผ่านการคัดเลือกและมักจะเป็นลูกค้าพิเศษของคาวาซากิเท่านั้นเพราะนี่คือรถที่สร้างขึ้นมาเพื่อแสดงศักยภาพสูงสุดของแบรนด์ไม่ใช่เพื่อยอดขายจำนวนมาก เมื่อพูดถึงประสบการณ์การขี่ของ สองพันยี่สิบหก Kawasaki Ninja H สอง R คำเดียวที่อธิบายได้ดีที่สุดคือคำว่าเหนือมนุษย์ทุกการบิดคันเร่งเหมือนกับการปล่อยจรวดพลังงานมหาศาลถาโถมเข้ามาแบบไม่หยุดยั้งการควบคุมต้องอาศัยสมาธิสูงสุดเพราะความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจหมายถึงอุบัติเหตุร้ายแรงได้ทันทีแต่นั่นแหละคือเสน่ห์ของ H สอง R มันไม่เคยสัญญาว่าจะขี่ง่ายแต่มันสัญญาว่าจะมอบประสบการณ์ที่ไม่มีมอเตอร์ไซค์คันไหนในโลกให้ได้ง่ายๆสำหรับแฟนแฟนคาวาซากิและคนรักความเร็ว Ninja H สอง R คือสัญลักษณ์ของความบ้าคลั่งทางวิศวกรรมและความกล้าที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดเดิมๆในปี สองพันยี่สิบหก มันยังคงยืนอยู่บนจุดสูงสุดของโลกไฮเปอร์ไบค์ในฐานะราชาแห่งสนามแข่งที่ไม่มีใครกล้าท้าชน และถ้าคุณชอบคอนเทนต์มอเตอร์ไซค์โหดๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SR Motor เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับรถแรงรถใหม่และข่าวสารวงการสองล้อจากทั่วโลกแล้วพบกัน